ใช่ทางเข้านี้ปะวะ เฮียไม่ใช่ ไม่ก็ แรกไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบไม่ค่อยมีใครออกมานั่งตรงนี้ พอออกมาปุ๊บรู้เลย ร้อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับสำหรับ รถถ่านพาเที่ยวนะครับผมซึ่ง EP แรกวันนี้นะครับ เราก็จะไปห้างสรรพสินค้าที่เรียกว่าใหญ่แล้วก็อลังการที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะครับณเวลานี้ที่เป็นที่พูดถึงมากๆ แล้วก็เป็นไวรัลมากๆนะครับในโซเชียลมีเดียนั่นก็คือ One Bangkok นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวตลอดเส้นทางนะครับ การเดินทางไปแล้วก็มีจุดเช็คอินอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะไปดูแบบพื้นที่ต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีร้านค้าอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพากันไปเลยนะครับ ไปเลยครับ ทุกคนเห็นอีกฝั่งของช่องการจราจรไหม ติดใช้ได้เลยนะ แต่ว่า โหเป็นห้างที่ใหญ่แล้วก็สวยเหมือนกันนะ สำหรับในย่านแบบ ธุรกิจอย่างแบบช่วงพระราม 4เนี่ย เราไม่รู้มันต้องเข้าทางไหนอะ แต่ในแมปก็คือบอกให้เราเข้าตรงไปตรงทางถนนวิทยุ แล้วก็ U-turn แล้วก็ กลับเข้าห้างตรงนั้นไป เราไม่รู้ว่าตรงนี้มันเข้าได้หรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่บนถนน วิทยุนะฮะ ซึ่งทางเข้าที่เราจะเข้าคือทางนี้ ซึ่งมันเขียนว่าอิน เราก็เลยคิดว่ามันคือทางเข้า อีดอกเข้ายากมาก ใช่ทางเข้านี้ปะวะ เฮียไม่ใช่ ไม่ก็ ขออภัยใช้คำหยาบ แต่ มันเขียนว่าอินอะเราก็คิดว่าแบบเป็นทางเข้า เดี๋ยวเรา อันนี้น่าจะอันนี้แหละ อันนี้ทางเข้า เราเข้าห้างนี้ไปด้วยกัน เงี้ยวตามคันนี้ไปเลย อลังการนะ เฮ้ยสวยนะ ที่จอดรถมันเหมือนอยู่ underground นะ มันไม่ได้แบบมีแบบ parking building ที่จอด luxury เหรอ ที่จอด B1 ที่จอด ตรงนี้ มา เดี๋ยวรอดู กดเว้นระยะทาง5 เมตร ผ่านไปช่องแล้วครับ เดี๋ยวเราดูกันต้องมาจอดรถ โอเคมันเป็นแบบกระดาษ คือหายแล้วก็ไปขอใหม่ได้ <laughs> คือเราชอบนะอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นโรคจิตกับ เรื่องของบัตรจอดรถอ่ะเอามาก็จะแบบหายตลอด และหายทีคือไม่ได้เสียน้อยๆนะเสีย300-400นะจ๊ะ คือทุกคนเวลานี้เนี่ยเป็นวันนี้วันศุกร์เนาะ ช่วงแบบ บ่าย 3อะไรเงี้ยที่จอดเยอะมากนะ แล้วดูเป็นแบบที่จอดมีหลายชั้นแล้วแบบที่จอดเยอะ ใช้ได้นะตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นค่าจอดรถนะครับ ก็คือช่วงนี้เหมือนจะฟรี4 ชั่วโมงนะ ไม่สิฟรี2 ชั่วโมง แต่ถ้ามีใบเสร็จ ซื้อสินค้ารวม500 บาทก็จะฟรีเป็น4 ชั่วโมง เรทจอดรถใช้ได้อยู่นะ หมายถึงแพงใช้ได้ อันนี้ก็เป็นวิวด้านนอกนะ คุณผู้ชม คือแล้วเห็นว่ามีแบบ November เดือนอะไรวะพฤศจิกา เดือนนี้สิ เห็นว่ามีคอนเสิร์ตด้วยแหละเห็นปะ ต้องศิลปินจากแบบหลายๆค่ายว่าจะเป็นใครบ้าง ที่รู้จักก็คือวงมีน คนอื่นไม่รู้จักอ่ะ <laughs> แล้วก็มีคอนเสิร์ต ส่วนตรงนี้ก็ว้าวมากเลย เนี่ยเห็นว่ามันจะมีแบบเป็นลานจัดแสดงแล้วก็ เหมือนมีแบบเป็นน้ำพุด้วยอ่ะ ก็หลังจากที่เราเดินหาศูนย์อาหารมาสักพักใหญ่ๆนะก็เจอแล้วนะ นี่เลย มันชื่อว่า Food Street นะมันก็จะอยู่เหมือนแบบ น่าจะอยู่ชั้น5นะอยู่ชั้น5ก็ศูนย์อาหารเนี่ยก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์แลกบัตรนะ แล้วก็มีเป็นแบบเป็นตู้แลกบัตรเผื่อแบบต่อคิวยาวอะไรเงี้ยก็มีเป็นตู้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ สะดวกจะสแกนจ่ายก็สแกนผ่านหน้าร้านได้เลย ก็สะดวกดีเมื่อกี้เราแอบ เดินเดิน survey ดูแต่ละร้านแล้วก็ มีร้านให้เลือกเยอะอยู่นะมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นแบบ บะหมี่ แบบสไตล์จีนแล้วก็มี เป็นเป็ดย่าง มีเป็นกะเพราหมูกรอบเป็นข้าวราดแกงอะไรเงี้ยก็คือเหมือนศูนย์อาหารทั่วไป เดี๋ยวเราพาไปดูว่าแบบมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะ ก็คือเป็นที่นั่งเห็นวิวเมืองนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครออกมา แรกไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบ ไม่ค่อยมีใครออกมานั่งตรงนี้ พอออกมาปุ๊บรู้เลย ร้อน ร้อนมาก ก็คือเมื่อกี้เราก็ไปแอบสั่งเป็นแบบ เกาเหลาเนื้อ ออกมาจากโรงอาหารแล้วนะ อยากจะบอกว่า อาหารที่กินอย่างแบบ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อคือเฉยๆอะ เรื่องวิวก็คือแบบ ก็คือเฉยๆ <laughs> ก็คือเฉยๆเราโรงอาหาร เพราะว่า คือดูเกาเหลาเนื้อ100 ก็ตามที่เห็นนะมันก็ได้อยู่นิดนึง คือถ้าเรากินข้างนอก มันก็คงจะเทียบกันไม่ได้เนาะแต่ว่า สำหรับเราอะเฉยๆมาก เออ ส่วนโซนอื่นๆอะเหมือน มันยังเปิดแบบไม่ครบทุกโซน เออ ก็มันเหมือนกับมันยังแบบอยู่ในระหว่างการแบบ maintenance อยู่ แต่ว่ามีอีกร้านหนึ่งเราจะพาไปลองกินก็คือเป็นชาไต้หวัน ชาไข่มุกไต้หวัน เพราะว่าเราเคยไปไต้หวันมา แล้วเราเคยกินชาไข่มุกไต้หวันนะ แล้วเราชอบมากแล้วคือไปกินทุกวันเลย ตอนที่ไปไต้หวัน8วันกินชาไข่มุกวัน8วัน ก็คือเป็นเจ้าแบบ ชาฟูถังฟูถังอะไรสักอย่างอะไรถังถังจำไม่ได้ที่มันอยู่ที่ซีเหมือนติงอ่ะ แล้วทีนี้ เราก็อยากจะลองชิมว่าไม่รู้ว่าชาไต้หวันกับชาที่เนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองดู ได้มาแล้วนะสำหรับ ชานมไต้หวันที่เขาบอกเป็นเจ้าแรกซึ่งตอนไปไต้หวันอะ หลายๆประเทศเอ้ย ขออภัยหลายๆเจ้าก็เคลมนะว่าตัวเองเป็นเจ้าแรกในไต้หวันเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน มันก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่หอมเท่าที่ไต้หวันนะ เอาจริงบ้านในประเทศไทยอ่ะยังไม่เคยเจอ ชานมเจ้าไหนที่หอมเท่าที่ไต้หวันเลย แต่อันนี้เรากินหวานน้อยด้วย 10% เองมันก็จะจืดๆหน่อยนึง ถามว่าก็โอเคได้อยู่ ก็มากันได้นะชื่อร้านอะไร TPT จ้ะ